รู้ก่อนใช้ 2 ไอเทมใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาใน ROV รวมถึงโมเดลแบทแมนที่ทุกคนรอคอยจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยไอเทมชิ้นใหม่ที่จะเข้ามานะผมขอเรียกว่าดาบฟ้าหรือว่าดาบกดกันแล้วกันนะครับ เพราะผมเนี่ยยังไม่สามารถยืนยันชื่อได้เพราะว่าชื่อใน HOK เนี่ยเวลาเข้ามาอยู่ใน ROV เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับโดยไอเทมชิ้นนี้เนี่ยค่า stat ของมันนะก็คือบวก 100 พลังโจมตีบวก 10%ลด cooldown นะครับแล้วก็บวก 500 พลังชีวิตนะครับโดยไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันเหมาะมากๆกับฮีโร่เพศ fighter หรือ assassin นะครับก็เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ย passive ของมันนะครับเมื่อโจมตีฮีโร่ศัตรูนะครับจะรับความเสียหายจากเป้าหมายลดลงถึง 20%ลดความเร็วเคลื่อนที่ของเป้าหมายศัตรูลง 30%เป็นเวลา 3 วิ cooldown 8 วินาทีส่วน skill passive ติดตัวของมันเนี่ยเมื่อเรากดแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเป็นไอเทมกดนะครับคล้ายๆกับธนูดูดเลือดเลย เมื่อกดใช้เนี่ยจะได้รับความเสียหายลดลง 35%เป็นเวลา 3 วินาที cooldown 90 วินะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าเข้ามาเนี่ย meta เปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับทุกคนต้องมาปรับใช้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับซึ่งเข้ามาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับส่วนไอเทมชิ้นที่2เนี่ยผมขอเรียกว่าธนูตีไกลก็แล้วกันนะครับโดยไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันเหมาะมากๆกับ carry นะครับทุกคนเพราะมันเป็นธนูตีไกลนะครับทุกคนโดยค่า stat แบบโดยรวมของมันเนี่ยก็คือบวก 25%ความเร็วโจมตีนะครับบวก 10%อัตรา critical บวก 5%ความเร็วเคลื่อนที่นะครับก็บอกว่าเหมาะกับ carry มากๆครับ skill ติดตัวเนี่ยการโจมตีปกติเนี่ยสร้างโบนัสความเสียหาย 40 หน่วยมันจะคูณ 2 เท่านะครับถ้าเป็นฮีโร่ตีไกลซึ่งหมายความว่ามันเหมาะกับฮีโร่ตีไกลนั่นเองส่วน skill passive เมื่อกดใช้เนี่ยจะเพิ่มระยะการโจมตีปกติเนี่ย150 และวิ่งเร็วขึ้นอีก 20%นะครับมีผลเฉพาะฮีโร่ตีไกลเท่านั้น cooldown 60 วิบอกเลยว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเข้ามาใน ROV นี่คือ meta carry เปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวที่ผมเคยใช้ใน HOK เนี่ยมันก็เหมาะกับลาวิวไฮเตะเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับทุกคนนะซึ่งมาเข้ามาใน ROV เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาดีขนาดไหนนะครับอันนี้ทุกคนเนี่ยก็ต้องลองไปปรับตัวกันดูนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่โมเดลแบบของแบทแมนกันเลยนะครับผม ครับนี่ก็เป็นโมเดลใหม่ของแบทแมนนะครับทุกคนโอ้โหทุกคนเท่มาก เท่ฟุดๆดูดิแต่ผิวดูซิตี้เป็นนั้นน่าจะเป็นเหมือนแวมไพร์อะไรเหมือนแวมไพร์อย่างงี้ป่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันการรีวิวกันเลยนะครับครับอันนี้เป็นแบทแมนที่ปรับมาใหม่นะครับทุกคนคือปกติแบทแมนเนี่ยจะต้องกด ulti เพื่อที่จะหายตัวใช่ไหมครับแต่อันนี้คือถ้าอยู่นอกการมองเห็นของประตูเนี่ยมันจะเข้าโหมด wind walk อัตโนมัติเลยนะครับทุกคนนะ ค่อนข้างโกงนะทุกคนแล้วเปิดมุมมองโคตรกว้างทุกคนคือแบบแบทแมนน่าจะมานะครับซีซั่นหน้าเตรียมตัวนะครับหลังการอัปเดตเข้ามาเนี่ยแบทแมนมาแน่ๆนะทุกคนนะโอเคเรามาดู skill กันเลยนะครับ จะปาเลยเข้าไปนะ skill อ่ะอุ้ยโหเท่ขึ้นเยอะนะ ว่าผมว่าเท่กว่าเดิมนะทุกคนนะ เนี่ยเวลาวิ่งออกมาจากแบบจากการต่อสู้หรือว่าออกจากศัตรูเนี่ยสักพักเนี่ยมันจะไปเริ่มเข้าโหมด wind walk เลยนะครับทุกคนแล้วก็ ถ้าเราเข้าอยู่ในระยะศัตรูเนี่ยมันจะมีหลอดข้างล่างไปถ้ามันลดลงเนี่ยเราก็น่าจะแบบเผยการมองเห็นนะครับทุกคนนะจะเป็นประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าแบทแมน patch หน้าไม่ต้องอัพ ulti ก็ wind walk ได้ทุกคนดูดิ แล้วแบบโมเดลอย่างเท่ทุกคน patch หน้าเต็มตัวว่ะแบนแบทแมนก็ได้เลยนะครับทุกคนแบบ GGWP นะฮะโอ้โหทุกคนครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตใหม่ที่จะเข้ามาทุกคนเนี่ยต้องเตรียมตัวและปรับตัวแน่นอนครับเพราะ meta เปลี่ยนไปแน่นอนนะครับส่วนใครที่อยากรอดูคลิปรีวิวแบทแมนแบบเต็มๆแล้วก็ตามได้ในช่อง YT ได้เลยนะครับ